ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่เอ็มม่า
จ้ามื้อนี้พาเด็กน้อยมาเล่นทีโวลีจ้าหวัดดีจ้า ไปเล่นมีของเล่นอยู่ข้างในพุ่นจ้าลูก อันนี้ของอีเลียนาค่ะ โอ้ยเอ็มม่าไปเอาลูกอันนั้นของเอ็มม่า เห็นแล้วยกมือ bye bye อีเลียนา โอ้โหจะอ้วก เรายืนดูอย่างเงี้ยไม่ค่อยตกใจนะเอ็มม่าแต่ถ้าเราอยู่ข้างในน่าตกใจมาก นะแม่บอกให้อีเลียนา hålla skikkelig จับแน่นๆ อ้าวอีเลียนามันหันหลังให้เราไงแม่ว่าอันนี้เปล่ามันหันหลัง ไม่เห็นแล้ว ดูทางนี้ดีกว่าเผื่อเห็นอีเลียนานั่นไงอีเลียนา <laughs> อีเลียนานั่งคนเดียว อีเลียนานั่งคนเดียวยิ้มหัวเราะไม่กลัวเลยเนาะ อยู่ไหนนะไหนนะเห็นอีกไหม
Den här måten så kan man faktiskt klara sig förbi.
<laughs> อะไรลูก
เอ็มม่าไปตรงนั้นเอ็มม่าเห็นเป็นร้อนทำ
โอ้ผู้ชายยกโป้ให้หนู
แล้วเขาให้มา
เออหนูเลี้ยวไงเลี้ยวเก่งไปเล่นใหม่ค่ะ
Kvalme det var ikke noe kvalme, det var jo kjempegøy.
<laughs> สนุกมากเหรอ ไปไหนต่อ ไปไหนต่อคะ เดี๋ยวมา <laughs> หมดแล้วทีเนี้ยเอมม่าเหรอ โอ้ไม่ได้ลูกไปพอแล้วหนูเอาตัวไหน เอาเร็วๆออกมาให้เขา นายบาลาเอ็นนุก เอา
Alle så tar vi.
ฮะ
Vi
โอ้ย ไปเลือกเอา <laughs> เอาไหนลูก <laughs> เอ็มมานะ เห็นไหมเลือกเอาสีม่วงไหม คำบาราด้านนะ อะไรด้านเนาะเนี่ยสามอย่างเลือกได้อันนึงหนูไม่เอาปลานี่เหรอลูก เอาดอกไม้ โอเค ไปค่ะออกมา <laughs> ปลาตัวละ40สวยสวยลูกไป อันนี้พี่เอ็กกับพี่ออยเคยทำนะตอนนั้นยังเป็นเด็กอ่ะ เย้ หลบมันไม้จะแทงตา ไปเอ็มม่าทีเนี้ย หนูชอบสีเขียวหรือสีทอง เอ๊ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยได้ปลา <laughs> อีเลียนาได้ปลา ดีนะที่อีเลียนาไม่เอาปลาสีแดงตรงนั้นถ้าเอาก็จะได้ปลาสีแดงเอาเปิดดิสิลูก อีเลียนาได้ปลาสีแดง โอ้ เอ็มมาชอบหมี อ๋อ นุ่มจังเลยลูก เออปลาอีเลียนาก็ชอบนั่นน่ะให้ป้าเข็มได้ไหมปลาน่ะ ป้าเข็มชอบ fish เอาทำไมหนูไม่ชอบเหรอ อ๋อ ถูกเดินพัก ไป ถือดีๆนะเดี๋ยวมันหกเดีย อะไร ไหนขนมอยู่ไหน ขนมอยู่ไหนใส่ยังเออ ไปค่ะเดินไปนั่งพักกินก่อนก็ได้นะนั่งตรงนั้นไปว่างไปนั่งตรงนั้นก่อนมัน แซ่บหลายเนาะสุเนาะ เลียแก้มใหญ่ พุงก็ใหญ่ เอาไม่ใหญ่เหรอ ไหนลุกขึ้นดูหน่อย ลุกขึ้นดูหน่อย <laughs> เอาขึ้นมา เอ็มมา
Kvalme det som er. Det var ikke noe kvalme, det var bare kjempegøy.
สนุก สนุกมากเหรอ ไปไหนต่อ ไปไหนต่อ โอ้ยมันเล่นแล้วอีนี่มันโต มันจะลิ้นอีนี่ เอ็มมากับเรียนหนาเดินผ่านเฉยเลย ไม่ถามไม่อะไรเลย เนี่ย ไม่ถามไม่อะไรเลยว่าอยากนั่งเนี่ยยังต่อแถวอยู่ แพทริก จมูกหน่อย <laughs> มันห้อนเนาะ มีลูกผีบ้าใส่กางเกงกับเสื้อแขนยาวหนาห้อนผู้เดียวไปโอ้ย ลูกกับบ้าพ่อแม่กับบ้านำ เนื้อหน้าผัวอีกครึ่งนะ เต้นดาริง สาวๆรอกัน อันนี้หาคนมาเมื่อกี้นี่ พาเด็กน้อยมาลอง โอ้ย อีกลูกนึงเรียนนะ ยะเอ็มมาแทร ไม่ถูกหรอกกุ้งก็ทำให้เด็กเสียตังค์ไปอย่างนั้นแหละ ฮะ เอาก็ถามอีเลียนี่มีปากอยู่ไม่ใช่เหรอ เออ อืม เอ็มมาถ้าหนูอยากซิกกะหลีหนูวางตรงนี้แล้วก็ยิงมันจะได้มันแม่นเออวางตรงนั้นแล้วก็เล็งเลยเล็งเรียกเลยกี่อันบัตรกี่หมดแล้วเหรอ ไปกลับบ้าน มีอุบัติเหตุอีกบ่พี่น้องทางพี่ รถต่อเป็นแถวเลยแม่บักดนแล้วเนี่ย ตรงนี้มักมีอุบัติเหตุไหมตรงซื้อหมู่บ้านที่เรียกยากที่แม่เอ็มมามักว่ามามันฟูนนั่นแหละ <laughs> นั่นไงคันนึงเอ็มมาลูก
โอ้ย
รถด้วย เออแล้วก็ถ่ายรถข้างหลังด้วยลูกหันหน้าเออมันตรงนี้นี่เอง ขอบใจมากขอบใจอันเมื่อกี้เกิดอันรถชนกันอีหลีสองคันมักเกิดมองนั้นมองนั้นเพราะว่ามันเป็นเส้นอันมันนั้นส่วนมากมันเป็นทางตรงคนมักขับเร็วนะแหมวันนี้โล่งเลยเนี่ยใกล้ฮอดเอ็นเอสเกนแล้วโล่งแล้ววันนี้นะ สาวสมน้อยพากันไปซื้อไอศครีมแม่มาย่านเขาเมื่อยถ่ายอยู่ในรถไปเล่นทิวลีของเล่นไปเลยให้ไปซื้อไอศครีม ย่านมันถ่ายรถห้อนแม่มาเฮ็ดธุระแล้วแล้วซีกลับบ้านแล้วบัดนี้นะ
ขอบคุณค่ะที่กดไลค์กดแชร์ให้ เอ็มม่า แม่เอ็มม่าหนูนะคะ
โอ้โหขาเป็นมัดๆเลยอีเลียนะ อีเลียนะหวัดดีบ๊ายบายทีเนี้ย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย